ได้ยินเสียงกลองยาวบ่จ้า โรงเรียนพวกคณะคุณครูเพิ่นมาถวายต้นเทียนอยู่วัดบ้านสงเปื่อยบ้านยายจีเด้อจ้า ยายจีก็เลยอยากเอาลงให้พี่น้องนะเบิ่ง มีสองโรงเรียน โรงเรียนบ้านยายจีเองกับโรงเรียนนาวาราชกิจจ้าเพิ่นก็มาถวายพร้อมกันสินะจ้าพี่น้อง ยายจีก็เลยจะถ่ายลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าประเพณีมันเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะเหมือนกันไหมเหมือนทุกบ้านคงเหมือนทุกบ้านบ่ได้เอาขามาเด้อจ้ะมันก็คือจะกระดุกกระดิก <laughs> โทรศัพท์ยายจีก็คือจะบ่นิ่งเนาะจ้ะเพราะว่ายายจีนึกว่ายายจีคิดว่าจะบ่ถ่ายที่แรกจ้ะยายจีก็คิดว่าจะบ่ถ่ายเนาะจ้ะเนาะก็เลยแห่มาถึงหน้าบ้านแม่อะไรก็ก็เลยถ่ายลงให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนสินะเพิ่นน่ะกลุ่มแม่บ้านเพิ่นเฮาเพิ่นก็กลุ่มแม่บ้านเพิ่นก็ฟ้อนต้อนรับเนาะจ้ะใจเบิ่งคร่าวๆเด้อจ้ะอาจจะบ่บ่ยาวเด้อจ้ะเพราะว่ายายจีเอาตามเวลาเนาะประมาณสิบนาที อาจจะย่านในเบิ่งแต่ขบวนแห่เด้อจ้ะอาจจะไม่ได้ดูวิธีถวายเนาะจ้ะเพราะว่ามันก็จะยาวไปเพราะว่ายายจีไม่ได้ไลฟ์สดยายจีบ่ได้ตั้งไลฟ์สดเนาะจ้ะยายจีจะเอาแค่พิธีแห่ตอนนี้วัดเนาะจ้ะอันนี้ก็ประตูวัดอุดมธรรมคุณเด้อจ้ะยายจีกะอยู่ตรงหน้าประตูวัดจ้ะเพื่อจะรอถ่ายรูปจะมีอยู่สองคณะเด้อจ้ะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ทางเข้าเด้อจ้ะนี่เข้ามาในบริเวณวัดแล้วเด้อจ้ะสองนาทีแล้วขบวนที่สองยังไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาตรงนี้ไหมจะเข้าตรงนี้บอกจะวนตรงนี้บอก
เอาสีขาว
เดี๋ยวจะทันบ่เนาะฝนกระตกล่ะจะทันบ่เนาะ เข้าวัดแล้วจ้ะ เข้ามา ในบริเวณวัดแล้วจ้าขบวนแรกนะจ๊ะเหลือ ขบวนโรงเรียนบ้านสงเปือยเองมั้ง จะเข้ามา อันนี้ขบวนไหนโอ้ขบวนบ้านสงเปือย ขบวนบ้านสงเปือยเรา นี่ผู้แมวนี่ผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้ะน้องสาวเป็นผู้ใหญ่บ้านอันนี้ขบวนบ้านสงเปือยอันนี้ขบวนอันนั้นเป็นขบวนบ้าน โรงเรียนราช โอ้ยไข่ฮักกับไข่แน่เด้อเฮ้ย อันนี้รออีกขบวนหนึ่ง อาเจ้าอีแม่ อันนี้เพื่อนร่วมงานไปสมุนไพรด้วยกัน <laughs> อันนี้อันนี้เป็นโรงเรียนนาวาราชกิจจากคณะที่สองนะจ๊ะวันนี้จะมีสองโรงเรียนมาถวายต้นเทียนเด้อจ้ะเข้าพรรษาเด้อจ้ะ สวยงามมากๆเลยจ้าเด็กนักเรียนนะจ๊ะกับคณะคุณครูเด้อจ้ะ ยิ้มด้วยจ้ายิ้มด้วยจ้า ได้สี่นาทีแล้ว อาจจะ โอ้รอบโบสถ์ รอบโบสถ์ด้วยเดี๋ยวจะถ้างั้นก็จะไปรออยู่ที่ศาลาวัดก็แล้วกันเนาะ จะทันหรือไม่ทัน ก็ดูตามเวลา เอาก็แล้วกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ เขาจะมาทุกปี สองโรงเรียนนี้จะมาถวาย เทียนพรรษาทุกปี แต่ตอนนี้ก็จะเป็นของ <laughs> รู้สึกจะเป็นของโรงเรียนบ้านสงเปือยเองมั้งนี่ที่บ้านเองนั่นนี่นะ รถแห่มาแล้วรอรอด้วยจ้ะรอดูสวยงามมากมากจะแต่ง แต่งรถแห่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว รอดูนะมาแล้ว โอ้โหมาแล้ว สองสองคัน สองคันเลยเนาะ รถไถด้วยพี่น้อง <laughs> รถโคบต้าเลยจ้ะพี่น้องรถเอารถไถแต่งเลยด้วยจ้ะ สวยโอ้โหสวยมากๆเลยหนู สุดยอดสุดยอดสวยมากๆเลย อันนี้เป็นโรงเรียนนาวาราชกิจนะจ๊ะ มีแต่น่ารักสวยๆทุกคนเลยจ้า มาอีกแล้ว นักเรียนขับเอง <laughs> อ๋อเผา อ๋อมีเผาปลาด้วย มีเผาปลาด้วยน่ารักมากที่สุดเลยจ้า เด็กๆน่ารักมากที่สุดเลยจ้าทั้งอาจารย์ด้วยนะคะ จ้า มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอาจารย์ก็สวย เบิกด้วยนะจ้าลงคลิปนะจ้าทั่วประเทศนะจ้า จ้าเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ไปดู ศาลาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นกับบริเตรียมเนาะดอกจ้ะเพิ่นกับ ธรรมชาติธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องประดับอะไรเพราะว่างานเพิ่งเสร็จไปในประมาณ สองวัน สองวันสามวันจ้ะเพิ่นกะ เก็บเมื่อแล้วจ้ะที่ที่เอามาโชว์ที่สวยๆแต่งตกแต่งในศาลาน่ะ ก็เก็บหมดแล้วทีนี้ก็เป็นงานอันนี้ก็เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรอีกแล้วก็มีแต่ ก็มีแต่วัดโล่งๆเลยจ้ะ เป็นศาลาธรรมดาธรรมดาอันนี้ศาลาวัด โรงเรียนวัดบ้าน ยายจีเด้อจ้ะวัดอุดมธรรมคุณเด้อจ้ะ นี่ก็มานั่งรอกันมากๆแล้ว นี่จะไปดู ไปก่อนเด้อ โอ้ เบอร์กันถ่ายผู้หลบรอก่อน <laughs> คุณสันตินะจ๊ะ สวยๆหนูสวยๆ คุณครูจ๋าคุณครูจ๋า คุณครูจ๋า มองกล้องจ้าคุณครูจ๋า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยจ้า อันนี้เป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กพัฒนาเด็กเล็กของบ้านสงเปือยนะจ๊ะ อันนี้คุณครูมีสองท่านนะจ๊ะ อันนี้คือคนที่สวยๆน้องสะใภ้นะจ๊ะ คุณครูศูนย์เด็กเล็กบ้านสงเปือยจ้า จ้า สุดยอดสุดยอดจ้า จ้ายายจิก็คงจะหมดเวลาก่อนนะจ๊ะ คงไม่ได้ดูอะไร อันนี้คือเตรียมให้พระสงฆ์ด้วยจ้ะ เตรียมให้พระสงฆ์ กี่รูปพระสงฆ์มากี่รูปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้ารูปจ้ะเก้ารูป วันนี้ จ้า ยายจิก็คง ยายจิก็คงจะจบแค่นี้นะคะ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายจิคงสวัสดีนะจ้า